สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะตั้งใจจะมาทำ What's in my makeup bag นะคะ หรือว่าฉันพกอะไรในกระเป๋าเครื่องสำอางบ้างนะคะ ก็เออมาอัปเดตให้ดูกันดีกว่าเนาะว่าพกอะไรบ้าง คือช่วงก่อนหน้านี้ออนเป็นคนไม่พกกระเป๋าเครื่องสำอางเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่พอเราทำงานใช่ไหมบางทีเช้าๆเราอาจจะแบบยังไม่อยากแต่งหน้ามากนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันหรือตอนเย็นเราอาจจะต้องมีแบบไปคุยงานเจอลูกค้านะคะ หรือบางทีไปสังสรรค์กับเพื่อนต่อนะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะทำให้เราเนี่ยต้องเริ่มพกเครื่องสำอาง ซึ่งเครื่องสำอางที่ออนพกนะคะ ก็จะเลือกเป็นชิ้นที่แบบว่าอืมนะควรจะมีควรแบบควรพกไว้นะคะ เพราะพกแล้วสามารถได้ใช้แน่นอนนะคะ ไม่หนักกระเป๋าเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของออนนะคะ ไม่แน่ใจว่าซื้อจากไหน เอ็มควอเทีย หรือสักที่นึงนะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์ซินเดอเรลล่านะคะ แล้วก็เปิดออกมาดาดา นี่นะคะ อย่างแรกที่พกนะคะ นี่เลยค่ะ ทิชชู่นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมไม่พกกระดาษซับมันนะคะ คืออันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของออนนะ คือเวลา ซับมันเนี่ย มันซับพวกแบบเครื่องสำอางออกไปด้วยถูกไหมแต่เราไม่ได้ต้องการซับเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเอาจริงๆหน้าออนไม่ใช่คนหน้ามันนะ ผิวออนผิวผสม ดังนั้นความมันเนี่ยออนมีน้อย แต่ส่วนมากมันจะเป็นเหงื่อถูกไหมแบบด้วยความที่อากาศร้อนอากาศชื้นอย่างเงี้ย พอเจอเหงื่อเจออะไรเข้าไป เฮ้ยเราไม่ชอบออนไม่ชอบให้หน้าเหนียวเลยออนออนทนไม่ได้จริงๆ คือหน้าเหนียวปุ๊บแบบจะเป็นจะตายดังนั้นออนจะพกทิชชู่นะคะ ซึ่งระหว่างวันเนี่ยพอหน้าเหนียวหน้าอะไรเงี้ยออนก็จะแบบซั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 บอย่างเงี้ย คือเหมือนซับความมันซับสิ่งสกปรกซับเหงื่ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เติมแป้งนะคะเนี่ยซับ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 พอใช้เสร็จนะคะ ก็ทิ้งจะไม่เอามาแบบใช้ซ้ำนะคะ เพราะว่าการที่ใช้ซ้ำเนี่ยอาจจะทำให้พวกแบคทีเรียสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยที่มันแบบสะสมอยู่เนี่ยนะคะ กลับมาที่หน้าเราใหม่นะคะ และอาจก่อให้เกิดสิวต่างๆได้นะคะ อย่างที่สองนะคะพอซับหน้าเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ แม็ก Mineralize นะคะ เป็น Charge Water นั่นเองค่ะ คือเป็นอะไรที่แบบใช้มานานใช้มาบ่อยรีวิวเยอะแล้วเนาะ ก็เป็นเหมือนแบบ mineral spray นะคะ ที่แบบฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยมันจะเหมือนแบบตื่นอะมันจะแบบเหมือนได้โดนพลังแบบชาร์จมาเต็มที่นะคะ ซึ่งพอฉีดแล้วเนี่ยหน้าเราจะชุ่มชื้นนะคะ จากหน้าที่เราแบบเหนื่อยๆและล้าอยู่เนี่ยมันก็จะสบายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยออนเลือกเป็นเหมือนแบบอันสีส้มๆนิดนึงนะคะ คือมันจะเป็นคล้ายๆกลิ่นส้มเนี่ยกลิ่นส้มเนี่ยพอมันดมมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแบบผ่อนคลายสบาย แล้วก็ช่วยให้เรามีแบบ energy มากขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยคือชอบมาก คืออยากให้เขาทำแบบไซส์พกพามากเลย เพราะที่เขาทำไซส์พกพามันจะมีแต่ตัว fix ถูกไหม แต่ว่าถ้าทำเนี้ยไซส์พกพานะ คือแบบเฮ้ยซื้อตุนอะพูดเลย นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังช่วยให้เครื่องสำอางแบบติดทนนานมากขึ้นนะ คือเฮ้ยมันดีมากอะมันดีงามจริงๆนะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือแป้งฝุ่นนะคะ อันนี้ก็คือของ Flawless Me นะคะ เป็นรุ่น อ่า Puff It Up Vitamin Loose Powder นะคะ ก็ตัวนี้คือออนชอบใช้ตั้งแต่เช้าเลยคือทากันแดดทาคอนซีลเลอร์แล้วก็ตบแป้งฝุ่นนะคะ แล้วพอระหว่างวันบางทีเราแบบเฮ้ยขึ้นหน้ามีเหงื่อแล้วซับอะไรออกไปนะคะเราก็จะฉีดสเปรย์เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ตบตัวเนี้ยตบตบตบนะคะ ตบทับไปได้เลย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะแบบไม่เป็นคราบนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าตัวเนี้ยคือตบทับไปได้เลยนะคะ ทับเครื่องสำอางทับอะไรต่างๆเงี้ยได้ไม่เป็นคราบนะคะแล้วแป้งเนี่ยมันจะค่อนข้างเกาะหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้งฝุ่นที่ออนพกติดกระเป๋าตลอดเวลานะคะ เรียกว่าหน้าเหนียวปุ๊บซับฉีดตบครบค่ะ ต่อด้วยอายไลเนอร์นะคะ ออนก็ใช้ของ Cosluxe เหมือนเดิมนะ คืออันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะ โอเค รู้จักกับแบรนด์ แต่ไม่เคยได้ตังค์ไม่เคยอะไรนะคะ ใช้เพราะชอบและแนะนำเพราะว่ามันดีจริงๆ ถ้าคนที่แบบใช้ตามก็จะรู้เนาะมันดี อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นที่เป็นตัวเมจิกเนาะ มันก็จะใช้สำหรับขอบตาบน ส่วนอันนี้จะเป็นดินสอนะคะ ก็สำหรับขอบตาล่าง คืออย่างบางวันเนี่ยเราออกมาเรามีแค่คิ้วถูกไหม แต่พอจะไปเจอลูกค้าจะไปเจอเพื่อนอะเราจะปล่อยหน้าโล้นเหรอ ก็ไม่ใช่ เราก็ต้องมีแบบอายไลเนอร์ขอบตาบน หรือว่าถ้าจะอยากจะจัดหนักนิดนึงแล้วก็ตามด้วยขอบตาล่างนะคะ ก็สองตัวเนี้ยคือพกไว้เลยนะคะ มันสามารถแบบเปลี่ยนลุคแบบจากตาโล้นๆนะคะ กลายเป็นเหมือนแบบเฮ้ยตาแมวตามีเสน่ห์ตาพุ่งตาเจิดจรัสอะไรก็ได้นะคะ ตัวต่อมาก็คือนี่เลยค่ะ Can Make Matte Fleur Cheeks นะคะ เป็น blush on นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ ออนใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ก็จะเป็นแบบสีชมพูชมพูอย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้มันเป็น blush on ที่แบบพกง่ายนะคะ แล้วก็ที่ชอบนะคะ ชอบพกมากเพราะว่าตัวเนี้ยคือแปรงเขาอะมันนุ่มนะคะ มันนุ่มมากๆ คือมันไม่ได้เหมือนแบบแปรง blush on ทั่วๆไปที่แบบพกมาแล้วมันใช้งานไม่ค่อยได้นะคะ คือตัวเนี้ยยังใช้งานได้จริงนะ เวลาปัดอย่างเงี้ยเราก็วนๆถูกไหมแล้วเราก็แบบปัดแก้มเราซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย คือก็ได้สีสวยๆแล้วเนาะ แล้วก็สีค่อนข้างติดทนด้วยค่ะ มาถึงกองทัพลิปสติกบ้างนะคะ จริงๆอ่ะคือเออออนมีลิปสติกค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าจะพกอยู่ประมาณ สามสี่ แท่งนะคะ ก็อย่างอันเนี้ยของ Marc Jacobs นะคะ มันจะเป็นแนวแบบว่าชมพูอ่อนแบบ matte แบบธรรมชาตินะคะ ดังนั้นสีเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่แบบวันใสๆวันธรรมดา หรือวันที่ไม่ได้ต้องการแต่งอะไรมากมายนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือของ Cosluxe นะคะ ก็คือมันจะเป็นสีชมพูแบบว่าออกตุ๊กตานิดนึง แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยจะไม่ได้ matte มาก คือมันยังมีแบบความ creamy นะคะ เหมาะสำหรับวันที่แบบอยากได้แบบปะจุบุจุบุอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวเนี้ยก็เหมาะ ส่วนอันนี้นะคะเราต้องมีพกไว้เพื่อความสวยงามนะคะ เพราะว่าเป็นลิปของ Tom Ford นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสีออกแบบว่าเนื้อเนื้อนะคะ ก็คือได้เนื้อนูดแบบนูดสวยนูดผู้ดีผู้ดีอะไรเงี้ย สมมุติว่าเฮ้ยต้องไปออกงานเนี่ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยทาทับได้นะคะ ได้ลิปที่สวยสวยเลยค่ะ แต่ถ้าต้องการความติดทนนะคะ ก็คือ แม็ก เลยนะคะ เพราะว่า ทนเวอร์กินข้งกินข้าวเลยก็ไม่หลุดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะสำหรับของ แม็ก ที่ออนพูดถึงเนาะที่มันติดทน มาต่อด้วยตัวนี้เลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อมาก็คือขนตาปลอมนะคะ คือออนจะพกไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือของ onnbaby Lashes นะคะ เป็นขนตาปลอมขนมิงนะคะ ซึ่ง เออพกไว้ตลอดเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ติดขนตาถูกไหมแล้วเราไม่ได้พกมาสคาร่าออกมา แต่เราอยากจะแบบเฮ้ยต้องไปเจอเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนติดขนตาสะพรึงมาแล้วล่ะหน้าเราจะล้นอยู่คนเดียวหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะดังนั้นเราจะพกขนตาปลอมไว้นะคะ เพื่อให้เหมือนแบบว่าพร้อมทุกสถานการณ์อ่ะจะเบาจะหนักคือเราพร้อม แน่นอนว่ามีขนตาปลอมนะคะ เราก็ต้องมีกาวและกรรไกรค่ะกรรไกรเนี่ยคือออนจะใช้แบบว่าตัดตรงหัวกับหางของขนตาปลอมแล้วบางทีเหมือนแบบเออเขาจะทำก้านแบบแกนมายาวนิดนึงถูกไหมแล้วก็ตัดให้มันเข้ากับรูปตาเราอะไรเงี้ยหรือตัดขนตาให้มันแบบพอดีกับเออดวงตาของเรานะคะ ส่วนกาวเนี่ยออนก็ใช้ของคอสลุกเหมือนเดิมนะ ก็ใช้แล้วมันติดดีติดทนคือแบบเฮ้ยนั่งวินมอไซค์หรือจะแบบเล่นรถไฟเหาะตีลังกาน้ำสาดมันก็ยังไม่หลุดนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นกาวโปรดของออนอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือ What's in my makeup bag นั่นเองค่ะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ